ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขและแนวทางของเสี่ยถมดินครับพี่น้อง FC มื้อนี้ฝุ่นกำลังเกี่ยวของม่อมๆอยู่พี่น้อง บรรยากาศ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาตามตัวเลขเอื้นขึ้นมาจากไฮ่เลยพี่น้อง วันนี้มาตามตัวเลขว่าแนวทางของเสี่ยถมดิน มาหอดโค้งสุดท้ายถ่ายสุดโค้งเบิ่งว่าตัวเลขและแนวทางของเพิ่นสิออกมารูปแบบใดครับ หลังจากที่จุดธูปไป ฝันดีบ่เดี๋ยวเรามาฟังคำบอกคำจาจากเสี่ยโชคพี่น้อง ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่ ไปพอละสิยายห่างเขาไปพบพ่อกับเสี่ยสมดินครับพี่น้อง FC ครับ สวัสดีครับสวัสดีเสี่ยสมดินครับพี่น้อง FC
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกท่าน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากมี
งวดที่แล้วถูกบ่ค่ะ
งวดที่แล้วถือรางวัลหยังวะ
<chuckles> ถูกรางวัลใดค่ะ
สองโตมันบ่ถือ
อ๋อ
อันถือรางวัลเลขท้ายสามตัวเด้
อ
โอื
ม
4 3 4 3เด้
้
ครับ แล้วแมวมาบีบแตรเนาะเสี่ยเนาะโอ้เสียดายนะครับเนาะ
เสียดายอืม
แมวมาบีบแตร
ไปซื้อข้างรถเนาะไปซื้อข้างรถบ่ได้ซื้ออันทะเบียนมันเนาะว่าทะเบียนมันออกแล้วอะนะ
อืม
อืม
มันบีบโดนเนี่ย
ครับ
ให้โชคคักแมว
ทะเบียนอะไรครับแปดอะไรนะ 6600อะไรเนี่ย
68
8600
860
860
อืม
สามตัวหนึ่ง
สามตัว
เสียดาย
วันนี้เฮียไปจุดธูปมา
จุดธูป
ฝันบ่
ฝันดีตลอดแต่ว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลขเด้
อืมฝันจั่งใดค่ะ
อ่า
ฝันว่าได้ขับรถเจ้าของนี่แหละไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังฝันเห็นหลวงพ่อแด่
อืม
ฝันเห็นวัดแด่จั่งซี้นะครับ
ครับผม
อืม
คือวาสนาสิได้เฮ็ดบุญบ่บัดนี้แหละ
ค่ะ
หลังจากที่ไปจุดธูปอยู่ไอ้
ศาลไอ้
ศาลบรรยตุก
แม่นบรรยายตุก
วันนี้
โอ้ไปเฮ็ดหยังเกาะค่ะมื้อนั้น
ที่มอง
อ่าไป
บ่ได้มานำ
อ่า
ไปถมดินครับ
มองแมวให้โชคแล้วเด้
หือ
แมวให้โชคแล้วอยู่หัน
แมวให้โชคอยู่หั่นเพิ่นให้แล้วเจ้าของบ่เอา
โอ้ให้จั่งใดค่ะ
เราก็ขึ้นไปบีบแตรรถเด้
โอ
อื
ที่เรามา
้โอ้
ม
ถ่ายทอดกันน่ะ
ไปจอดอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
แม่นจอดแล้วก็คนมานั่งคุยกันนี่แหละ
อ่า
อืมอัน
แมวขึ้นไปเล่นเทิงรถแมวตัวเก่านั่นขึ้นหัวรถผมบัดนี้
เออ
มือไปบูมือเราไปอั่น ไป ไอ้
แก้บน
จุดธูปแก้บนเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
เออ
จุดธูป ขอโชคต่อเลย
ขอโชคต่อเลย เลขธูปก็ คือจั่งนำจันแลล่ะ
ไว้กับเฮียจะบอก
อืม
เลขธูป
ตัวใดค่ะ
283ครับเลขธูป้
โอ นี่เป็นเลขธูป
ครับเลขผมฝันได้ผมก็ฝันได้ตั้งแต่ต่องวดพุ่น178
มาจั่งใดค่ะจั่งใดจั่งว่า178
ผมฝันว่าหวยมันออกนี่แหละครับ
โอ้ ฝันว่าเลขออก 178
ครับ 178ผมก็ ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ
อืมฝันเอาง่ายๆแข็งๆเลยบ่ค่ะ
อันความฝันผมน่ะ ผมผ่านมาหลายงวดแล้วเด้ช่วงเข้าพรรษา
อืม
ช่วงออกพรรษานี่ค่อยมามีติดป้ายนวมแด่นำลอตเตอรี่แด่
ค่ะ
ครับ
คือเหมาไว้หลายใบ ได้บ่หันได้เลขท้าย
343
343โอ้ก็โชคดีแล้วเนาะยังได้เลขท้ายจักใบค่ะว่าหัน
8ใบครับ
8ใบ โอ้สามตัวก็ได้เงิน
มันเป็นชุด
หลายเติบ
อันชุดละ4 ใบนะ
อืมอืมซื้อเลขชุดมา
ครับ
โชคดีอยู่เด้เนาะงวดนี้ฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะเสี่ย
ครับฝันเทื่อเดียวแต่พู้นล่ะแล้วแต่ก็มื้อไปจุด
จุดถูก
ธูปมื้อวันลอยกระทงหั่นวันพระนะ
อื ม
ก็
เลขงามๆเนาะ
ครับออก เลข
238พี่น้อง
283
283
283เลขธูป
เลขธูป
ค่ะ
เลขถูกเป็น283เหมือนกันเลขงามดีพี่น้อง
จะแหล่ถ่ายทอดอยู่ตัว
แต่ว่าแมวบ่ขึ้นรถอีก
ขึ้น
ขึ้นอีกบ่
คือเก่าขึ้นปิกอัพบัดนี้
โอ้
ขึ้นไปง่อยหน้ารถผมมีรูปให้เบิ่งพร้อมเด้
นี่แล้ว ขึ้นไปห้อยหน้ารถโตเก่า
แม่น
โตที่บีบแตรบ่ค่ะ
บ่ ง่อยหน้ารถปิกอัพบัดนี้นะ
เออๆ
บ่ได้น้อยรถไถ
บ่ได้ง่อยรถไถเพราะผมบ่ได้เอารถไถไปเด้
ค่ะ
มันผูกพันกับผมบ่แมวตัวนี้แหม
อืมแต่ว่าหั้นบ่แม่นแมวเรา
เปลี่ยนมาเลี้ยงซะบ่น้อง
แม่น
<laughs> เอามาเลี้ยง
<laughs>
<laughs> ทะเบียนรถปิกอัพทะเบียนใดล่ะค่ะ
3877ครับ
โอ้มันคือตรงกันกับเลขธูปแท้ล่ะ
ใกล้เคียงกับเลขธูป
3877
มันแจ้งพ่อบ่นะ
อืมแต่ว่าเน้นนี่เน้น78บ่ค่ะ
ครับเพราะว่า387นี่ครับ นี่
อ
โอ้
แมวมันขึ้นไปง่อยรถนี่
ื ม
แมวขึ้นน้อยรถไหมพี่น้อง
แมวตัวเก่าหั่นล่ะนี่ครับแมวตัวนี้ล่ะ
อ
ครับผืม
เห็นบ่ FC เห็นบ่
มขึ้นง่อยรถค่ะ
เห็นบ่
รถจอดคู่กันนี่หลายๆคันเนาะ
เออมันขึ้น
บ่ขึ้นเนาะขึ้นคันเดียวนี่เนาะ
อืม
ขึ้นไปรถผมกัน
ขึ้นอีกแล้วอืม
ขึ้นแต่ว่าเป็นรถปิกอัพบัดนี้
ค่ะ
นี่
ทะเบียน3877
ครับนี่
แม่น
บ่ขึ้นรถไถคือเก่า
เอา
รถจอดอยู่กันนำกันหลายคันได้เหมือนนั้น
รถ ผมเลยถ่ายรูปไว้
เราบ่ขึ้นเนาะ
แต่ว่าแมวเขา
แมวเขา
อุ้มมาเลี้ยง <laughs>
แมวตัวนี้แหละที่มันขึ้นไปบีบแตร
ให้โชคดีแท้มาให้อยู่ผู้เดียว
ครับมันก็วนขึ้นไปรถผมอีก
เออ เออ
เออ
เห็นแล้วไป
เพิ่นสิอยากให้ค่ะ3877ค่ะท่านผู้ชม
FC เห็นแล้วไป เห็นรูปแมวไป
ค่ะ
ครับเอา นี่
มันบ่ชัดปานใดดอก
มันบ่ค่อยชัดดอก
มันบ่ค่อยชัดปานใดยามเว้น
อืม
มันต้อง
อืม ตั้งให้ได้ดิเนาะแมวก็ได้
แม่น
มันขายแรงแล้วเนาะมัน เนาะ
แม่นครับ
จันแหละ มันเลยบ่ชัดปานใด
อืม แมวตัวเก่าแต่ว่าขึ้นรถคันใหม่เด้อค่ะ ทะเบียนรถก็เป็นตาฟังอยู่พี่น้อง3877ค่ะคันแม่นตัด
รถจอดบักหลายคัน
อืม
รถจอดอยู่หลายๆคันเนาะบ่ขึ้นเนาะ
เห็นรถอันจานแหล่พร้อมเห็นบ่
อืมบ่ขึ้นขึ้น
บ่ครับ แฮ่งเป็นรถผมแฮ่งเป็นแต่ขึ้นมันยังบ่ขึ้น
เน้นอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเออ
มีเฮามีหยังพร้อมเนาะ
เออ
มันแฮ่งเป็นแต่ขึ้นง่ายยังบ่ขึ้น
มันขึ้นไปแล้วก็มา
มันมาตรงกับความฝันแท้78เลขธูปก็38
เลขธูปมัน283
สองตัวนี้เสี่ยเน้นตัวใดค่ะ
ผมก็เล่น38กับ78นี่แหละครับ
สองตัวนี้เนาะเด่นหนักกว่าหมู่
นี่แหละว่าสิซื้อไว้แล้วก็เห็นอันมาแวบๆแล้ว78 87
<laughs> เริ่มอั้นแล้วนะ
คือ เริ่มอั้นแล้วติ
ครับ
ค่ะ
ซื้อได้ก็ได้แหละครับซื้อบ่ได้ก็คือ
งวด
แต่ว่า
เริ่มกลับมาแล้วกลับมาแล้วเนาะเสี่ยถมดินเนาะเริ่มกลับเข้ามาในฟอร์มเดิมแล้ว
แม่นเด้ออกพรรษา
หลังจากออกพรรษามานี่ใครแด่อยู่ยังวะ
แม่น เริ่มกลับเข้าฟอร์มเดิมแล้ว
แม่น เข้าพรรษาบ่ว่าไผเสียเอ้ยอันลุงดิ่งลุงดิ่ง
ครับ ออกพรรษาหน้าฝนพร้อม
บ่ค่อยเข้า
บัดนี้ มันบ่ถูก 2-3 งวด4 งวดไปนี่
ใจมันฝ่อเนาะ
ว่าเบิดไป200,000 กว่าแล้วมันสิไปตามหยังกระดกกระเดือเลยเนาะ
<laughs>
มันก็เลยต้องผ่อนลง
งวดนี้ฝันคนฝันเห็นหลายๆพี่น้อง
หือ
คนอยู่ในบ้านฝันเกี่ยวกับเสี่ยถมดิน
ติ
แม่น
ฝันว่าจั่งใดคะอาจารย์เนี่ย
หลายคนก็ฝันว่าเราเอามื้อเช้าคืนนี้เอาของไปเท
อืม
เอาของไปเทอยู่ไอ้บ้านดอนหาด
อืม
เอาบ่รู้ว่าไปเอาหยังไปเทดอกแต่ว่าของน่ะไปเทไว้ในเดือนวัด เทไว้เต็มของว่าขอเสี่ยโชคได้นี่ขอเสี่ยโชคได้นี่เราว่างวดนี้เราว่าจั่งซี้นะ
อืมผู้ใดฝัน
ไอ้
คนในบ้านบ่
เจ้าของที่เจ๊ตุ๊กก็ล่ะฝัน
โอ้แม่นเลขเสียเข้า
ยายนี่เลาฝันแม่นตอนเลาบ่เล่นเลข
แม่น
อือ
เลาฝันเห็นผู้ใดผู้นั้นสิถูกเลข
โอ้
ครับ
มือเสี่ยงเลขบ่นี่
มือเสี่ยง
<laughs> มือเสี่ยงเจ๊เอี้ยง <laughs>
เลาเป็นคนเชื่ อเรื่องไอ้
พญานาคเชื่อหยังเชื่อ
พญานาค
อ
เรื่องปู่
ื ม
แล้วก็เลาเป็นคนนั้น มักเลี้ยงหมาแมว
อืม
พวกสัตว์
เป็นคนใจบุญ
เป็นคนใจบุญ
ค่ะ
แม่น
ว่าง่ายๆ
แต่ว่าสิไปหาใหม่แล้วจัก10ตัวอยู่
เพิ่นมีเซนส์ เอาบ่ข่อยยังอยู่เดะ <laughs> หมาน้อยอยู่แล้วเอาบ่หมา <laughs>
แต่ว่าแมวตัวนั้นคูนพี่น้องแมวตัวนั้นคูนอีหลีแมวที่ละตัวที่ขึ้นรถเสี่ยโชคน่ะ
มันขึ้นไปบีบแตรแล้วยังพ่อเอารถไปเฮ็ดไปจุดธูป
คือบ่ซื้อมันสิว่าเนาะคันเว้าเป็นเนาะ
แม่น
มันเลยขึ้นไปง้อยหน้ารถพอดีซื้อทะเบียนเลย
อืม
อืม
งวดนี้จัด
มันเอามือจกอัน จมูกรถพร้อมเนาะ
แม่น
เออ
อันมือจกมือล้วงพร้อม
<laughs> ออกอยู่ในสิเอาบ่เอาอยู่ในนี้สิว่า
เออ
<laughs>
แมวแสนรู้ค่ะ
เอา ขอบคุณ
ว่ามันจะได้ใส่สร้อยให้แมวงวดแล้ว
โอ้
เสี่ยโชคตั้งปณิธานไว้พี่น้องถ้าแม่นล้านแตกงวดที่ผ่านมาซื้อใส่
ฮะ
ซื้อสร้อยใส่ให้แมวเลย
เออ
บ่เจอ <laughs> สิท่าอุ้มเอาแมว
<laughs> งวดนี้จะซื้อสร้อยให้แมวใส่นะ
งวดนี้ งวดนี้แฟนเสี่ยถมดิน
อืม อืม
ตั้งปณิธานไว้ถ้าแม่นถือรางวัลที่หนึ่ง
คัน
อืม
เราจะไปเฮ็ดบุญอยู่หั่นล้านหนึ่ง
มันเราสิไปเฮ็ดบุญอยู่หั่นพี่น้อง
อืมให้แมวเจตุกนี่
ครับเฮ็ดบุญอยู่ใน
เฮ็ดบุญอยู่ในบ้านเจตุกล่ะเจตุกล่ะ
โอ
อยู่ศาลล่ะเฮ็ดหลังเฮ็ด
้
ภูมินั่นแห้งครับภูมินั่นแห้ง
ศาล
ภูมิพญานาคนั่นบ่ครับ
แม่นครับภูมินั่น
ใช่
โอ้อัน
แห้งอีหลี
อยู่ใต้ต้นโพน่ะ
แว่นไอ้ช่างบัน
ครับผม ช่างบัน
แม่น
โอ้ที่มีพญานาคอยู่ต้นโพ
แม่นครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้นี่เด้ผู้ขอได้พี่น้อง
<coughs> ผู้ปฏิบัติ
เอาแต่
ค่ะ
เจ๊แกสื่อได้เลยครับ
เจแล้วซื้อ
แม่น
แต่แกไม่ยอมออกช่องเฉย
ได้
บ่ยอมบอกให้ดอก
ๆอืม
เอาขอบคุณเสี่ยโชคครับ
ครับ
โอเคครับผมครับ
สวัสดีงามคร
ครับ
สวัสดีครับ FC
ับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นตัวเลขและแนวทางครับของเสี่ยถมดินงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ครับ ตัวเลขมิตรใดในแอดมี 178 77 เลขที่เป็นจุดธูปได้ครับวันนี้พุ่มที่พุ่มทางให้เพิ่นเหมือนนั้นครับพี่น้อง 283 พี่น้องไปพิจารณาครับพี่น้องทุกตัวเลขทุกแนวทางเนาะของเสี่ยถมดินครับกำลังกลับมาฟอร์มเดิมครับพี่น้อง FC ทุกท่านฟอร์มเก่ากำลังกลับมา หลังจากเขาไม่ดีกะ2 งวดซ้อนๆแล้วครับงวดที่3ลุ้นกันว่างวดนี้แตกล้านบ่ ล้านสิแตกบ่ครับ เอามาลุ้นกัน โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับกับตัวเลขแนวทางของเสี่ยถมดิน พบกันในคลิปหน้าครับพี่น้อง FC ทุกท่านคลิปนี้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับ ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับ